สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูความคืบหน้าครับกับเสาตอม่อทางรถไฟนะครับ ความเร็วสูงนะครับ ในส่วนของอำเภอบางปะอินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับตำบลคลองจิกนะครับ ส่วนนู้นครับทางเห็นเรียงรายไปนู้นครับตอนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปทางอยุธยานะครับ ตัวเมืองอยุธยานะครับ ก็จะ เห็นนะครับหลายเสาที่ตั้งเสร็จขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเห็นเรียงรายกัน เรื่อยๆครับนี่ครับ ก็ดูแล้วค่อนข้างสวยงามครับ ส่วนทางด้านนี้ครับก็จะเป็นทางไปกรุงเทพนะครับ หรือว่าเข้าใน ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองกรุงเทพนะครับ นี่ครับ ก็เห็นแล้วครับหลายเสาแล้วส่วนในส่วนของบางปะอินครับก็คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงที่ผมอยู่ ก็สวยงามนะครับ มองแล้ว อีกไม่นานครับ เราคงจะได้ขึ้นได้ใช้นะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูง นี่ครับ ให้ดูนะครับ ความคืบหน้านะครับ ความ อลังการงานสร้างนะครับ อันนี้เราอยู่บนทางรถไฟนะครับ ก็ ให้ชมนะครับ นี่ครับ ความสวยงามครับด้านล่างเป็นทางรถไฟครับ ภาคพื้นครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้ครับ ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับว่าเสาตอม่อมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางสำหรับไว้ ก่อสร้างครับสำหรับให้รถวิ่งครับ นี่ครับดูความอลังการนะครับ นี่เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ นี่ครับเสาตอม่อใหญ่ๆเลยนะครับ ให้ได้เห็นกันเลยนะครับ ใกล้ๆครับจะๆเลยครับ แล้วมองไปทางด้านนู้นครับ มันเป็นความสวยงามมากครับ เรียบ คู่ขนานไปกับทางรถไฟด้านล่างนะครับ นี่ครับ ให้เห็นจ้าๆครับว่าความใหญ่โตขนาดไหนครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นตอม่อที่อยู่ ทางด้านนู้นนะครับ ที่ข้าม ถนน หลวงตรงนู้นนะครับ จะเป็นตอม่อที่ใหญ่มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นกอไผ่ครับ ให้เห็นครับความอลังการ ความคืบหน้าครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็สวยงามมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวความคืบหน้าไปถึงไหนผมจะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ